คลิปที่สองครับงานรามคำแหงแฟร์นะครับ ขนมจีนน้ำวนภาคใต้สูตรโบราณนะครับ
กินอร่อยนะ อร่อยนะ
โอ้ น่าทานเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้น้ำยาป่าค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
น้ำยาป่านะครับ อันนี้อะไรครับ
เขียวหวานไก่ค่ะ อันนี้ใบปลา ใบปลา อันนี้น้ำยาใต้ น้ำยาปู แล้วก็แกงเนื้อ น้ำพริกเนี่ยน้ำพริก อันนี้แกงเนื้อค่ะ น้ำพริก
น้ำพริกนะครับ
หมูอะไรคะ ขนมจีนเส้นสด
อ๋อเป็นน้ำวนนะครับ หม่าล่าอร่อยเวอร์นะครับ มาแล้วสิบ สิบห้า ยี่สิบนะครับ แกปเปอร์หมูกระทะย่างให้เลยนะครับ ย่างขายเป็นชุดนะครับชุดเล็กห้าสิบเก้ากลางเจ็ดสิบเก้าใหญ่เก้าสิบเก้า จุใจเต็มหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ
ร้อนๆเลยครับ
แกปเปอร์หมูกระทะย่างให้นะครับ ขนมจีนนี่แหละนะครับขนมจีนสี่ภาค มีที่นั่งด้านในนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ร้อยเดียวไม่ได้เดี๋ยวโดนหักค่าแรง
มีไข่ต้มนะครับ แล้วก็ตีนไก่ให้ด้วยนะครับ
ใช้เงินก็ ไม่ใครสวยเลย
ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาครับ
ไม่สวยเลยนะจ๊ะ ได้ได้หมด โอ้โหเอาแค่วันเดียวกันปะ ลองดูเปิ้ลก่อนวัน
กระเพาะปลาเยาวราชนะครับ รวมทะเลกระทะร้อน
สวัสดีนะยินดีต้อนรับนะฮะทุกคนเข้าสู่นะครับ ในด้านของอาหารจานเด็ดนะฮะรวมไปถึงในส่วนของของกินของอร่อยระดับขั้นเทพระดับตำนานนะครับ
ราชาป๊อปคอร์น โอ้มีหลายรสชาตินะครับ โนริสาหร่ายต้มยำ
ใครที่นะ
รสหวานดั้งเดิมก็มีนะครับ
ยังไม่ได้ทานเข้ามานะครับแวะเวียนเข้ามาด้านในนะครับในด้านของอาหารการกินต่างๆมากมายหลากหลายนะครับรับประกันว่าทั้งสดทั้งสะอาดทั้งอร่อยนะครับ
กำลังคั่วอยู่นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหอยกระทะร้อนนะฮะรวมไปถึงเรื่องของรวมพะโล้กระทะร้อนหอยนางรมกระทะร้อนนะครับสุกี้ทะเลกระทะร้อนนะครับ
โอ้
กุ้งโลหอยใหญ่
เกาลัดเยาวราช เกาลัดญี่ปุ่นนะครับ เฮียวัดเกาลัดเยาวราช เกรดเก้าดาวนะครับ
กลิ่นมันเร้าใจเหลือเกิน
นกกระทา
ต้องลองค่ะ
ตัวละสามสิบห้าครับสามตัวร้อยนกกระทาครับ
กระทาไฮโซ ย่างกันเหลืองเกรียมเกรียม
นกกระทาณัฐพล
ไข่และก็ซอส
นกกระทาไฮโซนะครับ
สูตรเด็ดสมุนไพร สูตรใครก็สูตรใครค่ะน้ำจิ้มแจ่วก็สามรสนะคะ เพิ่มความเข้มข้นอร่อยจนลืมกลืน ณัฐพลนกกระทาไฮโซ
ส้มตำตำปลาตำปูม้านะครับ
เดินตามกลิ่นมาเลยนะคะ
ชุมแพ
อ่านแล้วจะติดใจนะคะตัวสองตัวค่ะ
ทอดจำปาดะ คล้ายๆขนุนนะครับ
จำปาดะทอดครับจำปาดะทอดมีหนึ่งเดียวในงานนะครับมีหนึ่งเดียวในงาน จำปาดะทอดครับ
ขนมเบื้องนะครับ
นะครับมีหนึ่งเดียวนะครับ จำปาดะทอดครับจำปาดะทอดมีหนึ่งเดียวในงานนะครับมีหนึ่งเดียวในงาน จำปาดะทอดครับ เดียวนะครับเดียวนะครับ จำปาดะทอดครับจำปาดะทอดมีหนึ่งเดียวในงานนะครับ
ขนมเบื้องสูตรโบราณนะครับ เขียงก็เป็นนะครับเขียงไม้นะครับ เขียงไม้ทำจากมะขามนะครับต้นมะขาม นี่แปดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หกสิบนะครับ เล็กสุดยี่สิบนะครับ เขียงไม้มะขาม พริกเผาเบคอน ผัดพริกแห้งแฮมไก่ ไส้กรอกไก่ ผัดขี้เมาทะเลกุ้งหมึก โอ้ ข้าวเส้นสปาเกตตี้ สตรอเบอรี่ก็มีนะครับ สตรอเบอรี่เกล็ดหิมะโยเกิร์ต หมูกรอบขาหมูเยอรมัน สองร้อยห้าสิบ ร้อยสามสิบ ร้านสตาร์สคูบัสไมโลโรงเรียนครับ มีแก้วเล็กแก้วกลางแก้วใหญ่นะครับราคาก็ตามที่เห็นนี้นะครับ ร้านนี้ขายดีที่สุดเลยนะครับ ในงานนี้นะครับ จะเห็นบอกว่าขายดีทุกงานนะครับ
ดีทุกงานหรอก ตอนนี้เรามีไมโลหลอดด้วยนะคะสิบบาท
ขอแบบหลอดก็มีนะครับ
ใช่ กำลังฮิต
แม่ค้าบอกกำลังฮิตนะครับแบบนี้ครับ ผัดกะเพราปากห้อย อันนี้ไข่ดาวนะครับ อันนี้กระเพรานะครับ ผัดกะเพรา อร่อยสุดๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
อะไรดีคะสั่งได้เลย
คั้นสดๆน้ำส้ม
ใช่ค่ะเป็นน้ำส้มสดค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะไม่มีกันบูดนะคะ
ไม่มีสารกันบูดสดๆเลยนะครับ
ชิมได้นะคะมีให้ชิมนะคะ
ชิมได้นะครับชิมไหมครับ ชิมเลยครับ
เลขของที่ของด้วยในตัวนะคะ
เฉาก๊วยก็มีนะครับ เฉาก๊วยเต็งหนึ่งนะครับ เฉาก๊วยโบราณ น้ำตาลทรายแดงด้วยนะครับ โอเคนะครับ ลาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ รามคำแหงแฟร์